ใครอยู่ข้างในอ่ะได้ยินหรือเปล่าคุณ คุณ คุณ เป็นไงบ้างคุณ คุณ คุณ เป็นไงบ้าง คุณ คุณ เป็นไง
คุณเองเหรอ
เป็นไงบ้างอะ ไปโรงพยาบาลไหม
ไม่ไม่เป็นไร ฉันไหว
คุณไหวได้ยังไง คุณโดนไปน้ำยาเนี่ยเรื่องแย่ ผมว่าให้หมอตรวจดีกว่า
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ คือ ฉันฉันแค่หายใจไม่ออก พักสักเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายค่ะ
งั้นก็ตามใจนะ อีฟ้าใส ดื้อจริง ทำอีท่าไหนเข้าล่ะฮะ ถึงถูกขังในห้องนั้นน่ะ
คือ คือฉัน เข้าไปเอาของน่ะ แล้ว จู่ๆมีใครไม่รู้ผลักฉันเข้าไปแล้วก็ล็อกประตูนั่น
ไปทำอะไรให้ใครเขาหมั่นไส้เขาเหรอฮะ ถึงถูกเล่นงานเอา
ฉันเปล่านะ ฉันไม่ได้ทำอะไรจริงๆ ก็ ฉันเข้าไปเอาอุปกรณ์ จะไปล้างห้องน้ำให้คุณแม่ของคุณเท่านั้นเองอะ
นี่ พูดอย่างนี้หมายความว่าไง คุณจะบอกว่าแม่ผมเป็นคนทำงั้นเหรอ
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ
ก็คุณเนี่ยเป็นคนสนิทของคุณท่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วแม่ผมอ่ะจะกล้าใช้คุณไปล้างห้องน้ำเหรอ
แต่ฉันพูดจริงๆนะ
นี่ จะบอกให้นะว่าคนอย่างคุณเนี่ยอยู่ที่ไหนใครก็หมั่นไส้ได้ มีอย่างที่ไหนฮะ เข้ามาทำงานได้แป๊บเดียว ก็กลายเป็นคนสนิทเจ้าของรีสอร์ทไปซะงั้น ขอแนะนำด้วยความหวังดีนะว่า ถ้าเกิดอยากถูกเล่นงานแบบนี้อีกแล้วก็ เพลาๆลงบ้าง แล้วก็เลิกบีบน้ำตา เรียกร้องความสนใจได้แล้ว
ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆคืนวันที่มันมีแต่ฝันร้ายทางที่เดินก็เดียวได้ความรู้สึกอ้างว้างเหลือเกิน คงเป็นฟ้าลิขิตเส้นทางเดิน